ถึงแม้ว่าจุดจบของทีม Avengers ในเหตุการณ์ Infinity War นั้น ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่า หลังจากนี้แล้วจะดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปกันอย่างไร จากเหตุการณ์ที่ Thanos ได้ดีดนิ้วล้างบางสิ่งมีชีวิตให้หายไปกว่าครึ่งจักรวาล พร้อมทั้งยังมีหนังมาคั่นกลางอีก2เรื่องนั่นก็คือ Captain Marvel ซุปเปอร์ฮีโร่หญิงสุดแกร่งที่จะมาสยบ Thanos รวมทั้งบทสรุปของมหาสงครามที่ต่อเนื่องมานับ10ปีอย่าง Avengers Endgame แต่ว่าทาง Marvel Studio นั้นก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกของ Spider-Man Far From Home หนังที่จะเข้าฉายในปีนี้เป็นลำดับที่ 3 ถัดจาก2เรื่องที่กล่าวมาข้างต้น โดยที่เราเป็นคนดูนั้นไม่รู้เลยว่าเนื้อเรื่องของมันนั้นจะเกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลังเหตุการณ์ใน Infinity War เล่าเรื่องหนังของเราในวันนี้จะพามาแกะตัวอย่างใหม่ของ Spider-Man Far From Home กัน คำเตือน คลิปนี้อาจมีการเปิดเผยเนื้อหาบางอย่างที่สำคัญกับเนื้อเรื่อง สำหรับคนที่ไม่ชอบการสปอย สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยครับ จากตัวอย่างที่ปล่อยมานะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ป้าเมย์ได้รับรู้ถึงความลับของปีเตอร์แล้ว ตั้งแต่ในตอนจบของ Spider-Man Homecoming แถมยังให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีอีกด้วย คอยช่วยเหลือปีเตอร์ในฐานะของ Spiderman จะเห็นได้ว่าทั้งคู่ยืนบนเวทีของมูลนิธิคนไร้บ้าน ต่อมาจะเห็นได้ว่า Happy Hogan ผู้ช่วยของ Tony Stark ได้นำเช็คเงินสดเข้ามา ในฉากนี้ถ้าสังเกตกันดีๆ ในมุมของเช็ค จะเห็นได้ว่ามีลายเซ็นของ Pepper Potts อยู่ด้วย และในฉากนี้ยังเห็นได้ว่า Happy Hogan แอบส่งสายตาหวานให้กับป้าเมย์อีกด้วย หลังจากในภาคที่แล้วทำเป็นไม่สนใจในตัวปีเตอร์เลยสักนิดหนึ่ง ส่งข้อความอะไรก็ไม่ตอบกลับ กลับเริ่มมาสนใจปีเตอร์มากขึ้น หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าทั้งตัวปีเตอร์และเพื่อนๆของเขานั้นกำลังจะไปทัศนศึกษากันที่ยุโรป โดยป้าเมย์บอกให้ปีเตอร์เอาชุดสไปเดอร์แมนไปด้วย แต่ครั้งนี้ปีเตอร์กลับไม่เอาไป เพราะคิดว่าเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนๆ ไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่ในฉากนี้เอง ถ้าสังเกตกันดีๆ จะเห็นได้ว่ามีตัวอักษรอยู่บนกระเป๋าเสื้อผ้าของปีเตอร์ เขียนว่า B F และ P ถ้าจะให้เดานะครับ ตัว B ตัวแรกกับตัว P ตัวหลัง น่าจะเป็นเบนพาร์เกอร์ ก็คือลุงเบนของปีเตอร์นั่นเอง ส่วนตัว F น่าจะเป็นชื่อกลางของตัวลุงเบน เท่าที่เราเคยดู Spiderman มานะครับ จะมีการเล่าถึงลุงเบนในทุกๆเวอร์ชั่น แต่ในเวอร์ชั่นของ Tom Holland นี้ยังไม่มีการเล่าถึงอดีตของตัวปีเตอร์เลย ทั้งการตายของลุงเบน การที่ปีเตอร์ถูกแมงมุมกัด จากที่เปิดตัวในตอน Civil War ก็เป็น Spiderman มาแล้วสักพักหนึ่ง ทำให้คิดว่าในภาคนี้น่าจะมีการเล่าประวัติความเป็นไปเป็นมาของปีเตอร์ ให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น จากนั้นจะได้เห็นเพื่อนๆของปีเตอร์ที่กำลังจะเข้าตม.และมีอยู่ฉากหนึ่งที่ผมสนใจ นั่นก็คือฉากพาสปอร์ตของปีเตอร์ เพราะว่าสิ่งที่ผมพยายามจะตามหาในตัวอย่างนี้ นั่นก็คือสิ่งที่จะบ่งบอกว่าภาคนี้มันเกิดขึ้นในปีไหน จะได้รู้ว่าเกิดก่อนหรือว่าหลัง Infinity War กันแน่ แต่ว่าทาง Marvel Studio ทำเอาแสบมามากๆครับ ลบทุกอย่างที่เป็นปีคศออกจนหมด เหลือแค่วันและเดือน ทำให้ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าในเรื่องใน Spider-Man Far From Home นั้นจะอยู่ก่อนหรือว่าหลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อมาจะเห็นถึงการไปเที่ยวของทั้งปีเตอร์และตัวเพื่อนๆของเขา รวมทั้งได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของปีเตอร์และ MJ ที่มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น จากนั้นจะได้เห็นถึงฉากที่ผมคิดว่าเป็นส่วนสำคัญมากๆในตัวอย่างนี้ นั่นก็คือการปรากฏตัวของนิกฟิวรี่ที่จะมาขอความช่วยเหลือจากปีเตอร์ให้ทำภารกิจสำคัญ จะเห็นว่าปีเตอร์พูดกับนิกฟิวรี่เหมือนกับไม่เคยเจอกันมาก่อน ทำให้เราคิดว่า Marvel Studio อาจจะหลอกเราก็ได้ว่า Spider-Man ในภาคนี้อาจจะเกิดขึ้นก่อนในเหตุการณ์ Infinity War เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์หลังใน Avengers Endgame สามารถเอาชนะ Thanos ได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง และทุกคนกลับมาอาจจะเป็นการย้อนเวลาหรือมีโลกคู่ขนานเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องเดากันอีกเยอะ แต่ว่าทำไมจะไม่รู้จักนิกฟิวรี่เลยเหรอ ทำให้ในตอนนี้เริ่มมาสงสัยกันแล้วว่า Spider-Man ภาคนี้เกิดก่อนหรือหลังกันแน่ เพราะว่าเราได้เห็นไปแล้วว่าทั้งปีเตอร์และนิกฟิวรี่สลายกลายเป็นฝุ่นกันไปหมดแล้ว หลังจากนั้นเราจะได้เห็นปีเตอร์ในชุดสไปเดอร์แมนตัวใหม่ที่เป็นสีแดงและดำ กำลังไปที่สะพานของลอนดอนที่มีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้น มีควันฟุ้งเต็มไปหมด จากนั้นเราจะได้เห็นคล้ายๆยักษ์ที่เป็นดิน รูปร่างหน้าตามันคล้ายๆกับแซนแมนใน Spider-Man 3 มากๆ โดยในฉากนี้ยังเห็นได้อีกว่ายังมีตัวละครหนึ่งได้โผล่ขึ้นมา นั่นก็คือมาเรียฮิลที่มาช่วยนิกฟิวรี่จัดการกับยักษ์ตัวนี้ หลังจากนั้นเราจะได้เห็นมันอีกตัวหนึ่ง แต่อันนี้มีร่างเป็นไฟ ถัดจากฉากนั้นจะได้เห็น stealth suit สีดำของ Spiderman อยู่แวบหนึ่ง และสุดท้ายจะได้เห็นยักษ์อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้มีร่างเป็นน้ำ ทำให้ผมคิดว่าตัวร้ายหลักในภาคนี้น่าจะเป็นกลุ่มของ Elemental ที่มีความสามารถเกี่ยวกับดิน น้ำ ลม และไฟ โดยใน comic นั้นแต่ละตัวจะมีชื่อว่า Hellfire ที่สามารถควบคุมไฟได้ Hydron ที่สามารถควบคุมน้ำได้ Magnum ที่สามารถควบคุมดินได้ และ Cypher ที่สามารถควบคุมลมได้ แต่ว่าฉากต่อไปทำให้ผมต้องกลับมาคิดใหม่ว่า หรือทั้งหมดที่เราเห็นมานั้น มันอาจไม่ใช่เรื่องจริง เพราะว่าเป็นฉากเปิดตัวของ Mysterio ที่แสดงนำโดย jake gyllenhaal ที่เคยแสดงมาแล้วทั้ง Prince of Persia และ Source Code ที่ได้ออกมาช่วยปีเตอร์จัดการกับศัตรู พร้อมทั้งยังสามารถปล่อยพลังได้อีกด้วย โดยตัวละครของ Mysterio นั้นตาม comic คือศัตรูคู่อาฆาตของ Spiderman โดยความสามารถของเขานั้นมาจากฝีมือของเขาในเรื่องของการทำ Special Effect ในการทำหนัง และการทำยาหลอนประสาทอีกด้วย โดยชุดของเขานั้นจะเป็นสีเขียว พร้อมทั้งมีผ้าคลุม และเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานั้นก็คือโหลปลาทองที่อยู่บนหัวของเขานั่นเอง และในตัวอย่างก็ได้เห็นฉากการต่อสู้ของเขาพร้อมโหลปลาทองอีกด้วย สุดท้ายจะเห็นว่าเพื่อนปีเตอร์มีการพูดถึง Mysterio ว่าคล้ายๆกับทอร์และไอรอนแมน ในส่วนนี้จะมีการอ้างอิงไปถึงการรวมตัวกันของไอรอนแมนและทอร์ตาม comic นั่นก็คือ Iron Hammer นั่นเอง จะเห็นได้ว่าในตัวอย่างนี้ทิ้งประเด็นต่างๆ ให้เราได้ติดตามอีกหลายต่อหลายเรื่องด้วยกัน ตั้งแต่เหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่อง Spider-Man ภาคนี้เกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลัง Infinity war กันแน่ จะมีการเล่าถึงลุงเบนหรือความเป็นไปเป็นมาของปีเตอร์มากขึ้นกว่าเดิมอีกไหม Mysterio จะอยู่ฝั่งดีหรือว่าร้ายกันแน่ พวก Elemental จะเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องหรือไม่ หรือว่าทั้งหมดเป็นแค่ภาพลวงตาของ Mysterio ทั้งหมดนี้เป็นคำถามที่ค้างคาใจไปอีกนาน กว่าเราจะได้ดูหนังเต็มๆ โดย Spider-Man Far From Home นั้นจะเข้าฉายในไทยในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแกะตัวอย่างของ Spider-Man Far From Home หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ